Better, faster, stronger. More than power, power, never. Ever, after work is over.
อยากต้องกลับสู่ที่ด้วยครับพบกับรายการเกี่ยวเกมเมอร์นะครับวันนี้ก็นะฮะ จะมา พูดถึงเรื่องที่จะ คือมีคำถาม ให้คนที่แอดผมใน ชาว YouTube พูดไงดีแบบมีคำถามอะง่ายๆเนี่ย แล้วเริ่มจากคนแรกเลย คือ อาจิโมโตะมั้ง
เร็วเร็วเร็วมีคนเข้าบ้านพี่
ครับ
เฮ้ยใครอ่ะ
อ้าวคุณเทจัสคุณโอมวันนี้ผมมีคำถามให้คุณครับถ่ายคลิปอยู่ด้วย
ครับผมคุณขี้แตกเวลากินครับ
ทุย ผมมีคำถามว่า ถ้าคุณอยู่เอ้ยถ้าคุณอยู่แล้วถ้าคุณไม่อยากเรียนคุณจะทำยังไง
ก็หาคุณครูนะครับ
แล้วก็มีคนมานะฮะคุณพีทครับถ้าคุณไม่อยากเรียนคุณจะทำยังไงครับ
ฮัลโหล
ปาหนังสือใส่ครูครับ
โอ้โห
ผม
ปาหนังสือสิคุ
ถ้าผมไม่อยากเรียนใช่ไหมครับ
ครับ
อืม ผมวิ่งลั่นทั่วโรงเรียนครับ
อะไรนะฮะ
นะ
วิ่งลั่นนี่ ถือปืนวิ่งลั่นทั่วโรงเรียนนะครับ
โอ้โหอันนี้แรงมากแล้วคุณโอมครับมีอะไรจะพูดไหมครับ
ก็
ถ้าคุณ
ใครตีผมเนี่ย
คุณเกมครับคุณมีอะไรไหมครับถ้าคุณไม่อยากเรียนคุณจะทำยังไงครับคุณเกม
กระทืบลุงกระทืบคุณครูครับ
ก็ไม่ไปโรงเรียนครับจบ
ของผมวิ่ง
โอ้
ไล่ยิงครูครับ
คุณ เรามาดูคนต่อไปกันฮะว่าจะ เป็นใครเรามาดูกัน
ผมก็ ตีผมตายเนี่ย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวโทรหาคนอื่นมา เดี๋ยวดูดิ
ครับมันไม่โทรหาเราเลย
ไปเรียนพิเศษป่ะ เดี๋ยวนะครับแล้วก็รออีกคนหนึ่ง
โอ้ยเด็กเนิร์ดเลยเด็กเนิร์ดเนี่ย
อยู่นะครับ
มาโหด
เมื่อไหร่ เขาปฏิเสธนะฮะ โอเค
ก็ มาถามคำถามเลยผมรู้หมด
แล้วก็ โอเคครับถ้าคุณขี้แตกคุณจะทำไงครับ
เข้าห้องน้ำสิครับ
แล้วถ้าไม่มีห้องน้ำสิถ้าคุณไม่มีห้องน้ำอะครับ ถ้า
ขี้ใส่หน้าคุณครู
แล้วถ้าคุณครูไม่อยู่นะครับ
ก็ขี้ใส่หน้าเพื่อน
ถ้าเพื่อนบอกว่ากูจะไปละ
เก็บใส่เก๊
จะไปกลับบ้านละ
เก็บใส่เก๊เพื่อน
กางเกงเหรอ
เก็บ
อะไรนะ
ใส่เก๊เพื่อนดิ
แล้วถ้า แล้วก็มีคำถามอีกนะ ถ้าคุณเจอเกย์คุณจะทำยังไง คุณเทตัส
อะไรนะ
ถ้าคุณเจอเกย์คุณจะทำยังไง
อะไรนะ เจอเจ
ก็หนีสิครับ
อืม
ก็ถ้าเขาทักเราแล้วสมมติว่าเขามาแบบว่าแบบ มาจีบเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็พูดไปเลยครับ ผมชายแท้ผมไม่ชอบ
โอ้โหแมนมอร์ คุณพีทนะครับ ถ้าคุณเจอเกย์คุณจะทำไงครับ
คุณพีทเอาเลย
ลอยตู้ครับ
โอ้โห
เอา คุณพีทครับ
ที่ไหนครับ ที่ไหนจะหลอยกันที่ไหนฮะ
ติดเลทครับ
ฮอปฮอป
กลางถนน
โอ้โห
ฮอป ฮอปฮอป
อะ ถ้าคุณเกมครับ ถ้าคุณเจอเกย์คุณจะทำไงครับ
ก็หนีครับผมไม่ยุ่งอะไรเลยกับเกย์เนี่ย
โอเค แล้วก็มีคำถามต่อไปครับ
ผมมีคำถามครับ
ถ้าเป็นวันฮาโลวีนแล้ว
ไม่เป็นไรผมมีคำถามครับ
คุณ อะไรครับ
คุณมีสิทธิ์อะไรมาถามพวกผมครับ ตอบครับ
เอา ก็ผมเป็นหัวหน้าห้องอ่ะ ดูดิ ดูดิ
แล้วถ้าพวกผมย้ายห้องกันนะครับ
ก็
ก็
ไม่รู้ดิ
สตัน
ก็
สตันเลยถึงขนาดต้องสตัน
ตันเลยครับโดนไป
หาคำถามต่อไป
ถ้ามันเป็นวันฮาโลวีนแล้ว คุณจะทำยังไงถ้าคุณเจอผี
ผมก็พูดตรงๆนะครับมีเฉพาะเด็กโง่ครับพี่คิดว่าวันฮาโลวีนมีแค่ผี
นี่ก็คือ
บางคนก็คิดว่าเป็นแบบวันแบบปล่อยวิญญาณอะไรอย่างนี้แล้วแต่ความเชื่อครับอย่างนี้ผมเชื่อ50
แล้วคุณพีทอะครับ
คุณพี่เหรอไม่กล้า
ผมพี่ผมครับผมเอาขนมจากคนอื่นอย่างเดียว
ฮะ บอกว่าถ้ามันเป็นฮาโลวีนแล้วเจอผี
คุณ
เออ
จะทำยังไง
อ๋อ
พี่อันนี้ อังกฤษครับ
วิ่งไล่ฆ่าเนี่ยครับ
เมืองไทยเขาไม่ให้แจกครับเมืองไทย
เอา เดี๋ยวนะวิ่งไล่ฆ่าแล้วมันจะตายไหมเนี่ย
เอ๊ะ
คุณพี่ครับ
แล้วมันจะตายไหมเนี่ย
ฆ่าตัวเองก่อนกันแล้ววิ่งฆ่าผีไงฆ่าตัวเองกัน
คุณพี่ครับ
ไอ้ว่า
คุณพี่ครับถามว่า
แล้วคุณเจมอะครับ ถ้าวันนี้เป็นวันฮาโลวีนแล้วเจอผีคุณจะทำยังไงครับ
คุณพี่ ตาย
ไม่กลัวก็หนีเข้าห้องน้ำ
คุณพี่
เอาแล้วถ้ามันทะลุจากประตูได้อะครับ
ฉีดน้ำใส่แม่ง
แล้วถ้ามันไม่เป็นไรอะครับ
ฆ่าตัวตาย
ไม่ยังไม่ยังเดี๋ยว ก่อน
คุณพี่
ผมสตันเลยนะเนี่ย
มีอะไรจะบอก
อะไรอะไร
ต้องแสดงความเสียใจ
เลย
เยี่ยวราดไหมครับ
เลยผม ว่าผมก
ไม่เยี่ยวลานะผมตบมึงตาย
ด dislike ทุกวิดีโอของคุณเลย
แล้วมีคำถามอีกนะครับ
อ้าวได้
อันนี้คำถามสุดท้ายแล้วนะครับว่า
นอนเล่น กดไลค์หมดเลย
นี่คือคำถามสุดท้ายสำหรับท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะฮะ ใครมีคำถามอะไรบ้างพูดมาเลยให้ทุกคนตอบ
ผม
คุณทอมครับ
เดี๋ยวแป๊บครับ
ถ้าคุณกดที่จะเข้าห้องน้ำ
คุณเขาเคยขี้แตกไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ มีคำถามอะไรครับ คุณเจจัส
คุณฮอปเคยขี้แตกไหมครับ
What the fuck
คุณท็อปคุณท็อป
แล้วคุณฮอปอยากขี้แตก
ครับมีอะไรครับ ทุกคนเงียบ เกมมีอะไร มีอะไรจะพูดครับ
ตี
อะไร
เล
แล้วไม่จะพูดหาตืดอะไร
เกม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 
อะไร
เกมรู้จักเกมไหม
รู้จัก
แล้วเกมเป็นใครอ่ะเกมแล้วเกมคิดถึงเกม
<laughs>
คุณบีคุณมีคำถามอะไรกับท่านผู้ชมไหมครับ
เกมคือใคร
อ่า ถ้าคุณเจอถ้าคุณสมมติคุณเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วคุณเจออะไรคุณจะทำยังไง
โอ้โห คุณเตตัสเอาดีๆครับตอนนี้
ไอเด็ก
ไม่คุณมีคำถามอะไรให้ท่านผู้ชมครับ
อยากถามว่าไอเจ้าของ channel นี่หน้าตามันเป็นไงมันใส่หน้ากากหน้ากระทืบนี้
เรื่องนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง
<laughs>
คุณเกมครับ
ครับ
แต่ใคร
มีคำถามอะไรไหมครับ
ถ้าใครอยากดูนะครับ
ผมขอถามว่า ผมขอถามว่า
คำตอบของคุณเกมก็คือว่านะครับ
ไม่ใช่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 
แล้วอะไรครับ
ถ้าเอ้ยไม่ใช่รถอะไร รถอะไรยาว
ยาว5 เมตร
รถอะไรยาว
ยาวที่สุด
รถยาว9 นิ้ว
โห
รถอะ รถอะไรยาวที่สุดใช่ไหมเกม
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรยาวๆและขนเยอะ
โอ้
โอ้โห
อ๋อรู้
<laughs>
คนจักรแล้คนจักรแล้
เออจักรแล
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คนนั้นแหละ
อาจจะได้ท้อครับ
นะ มันก็ไม่มีเขียนอะไรนี่
<laughs>
หรือว่าคำตอบนั้นคืออะไรที่ผมถามไป
อะไรคืออะไร
คือรถบรรทุกครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็รถบรรทุกมันยาวและขนของเยอะด้วย
คิดลึกกันทำไมเนี่ยโห
โอ้ยอ่ะ
คิดลึกทำไม
ยิ้มมานะครับ
เดี๋ยวนะฮะ
คุณพีหน้าแตก
ขอบขึ้นบนสุด แล้วก็นะครับ
แล้วก็นะครับคุณ HopGamer ก็ตายนะครับประมาณ
วันนี้ไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย วันนี้ไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย
แล้วก็ที่
ผมไม่ได้ ผมลง intro ใหม่แล้วนะรู้เปล่า
ไอ้เหี้ยใส่ชุดลูกเสือไปเรียนพิเศษ
ดู เตอแคมมา
พีทพีทพีท
นะ
พีทเปิดเซเว่นใช่ไหมอ่ะ
จบ
วันนี้นะครับจะได้ดูนะครับผม
จบ เขาแบ่งกันเปล่า
ดีไหมวะ
เดี๋ยวเขา ให้ฟังเพลง intro แล้วกัน
เฮ้ยใครอยากเล่นซอสบ้าง
วันนี้ให้ดูหน้าดีไหมเนี่ย
ใครอยากเล่นซอสบ้าง
เออ เออเออจะเล่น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 
สาม พี่จะโชว์หน้าดีไหม
พีทพีท
ใครเล่น
ไม่ต้องโชว์
ใครเล่น
พีท
อะไร
พีท
อยากก็
คุณพี่เขาบอกว่าไม่ต้องโชว์ก็คือไม่ต้องโชว์นะก็เย่
ใครจะเล่น
ทีททีท
ใครจะเล่น
ทีท
อะไร
ครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
เปิดเซิร์ฟเล่นได้ไหม
ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
เฮ้ยเล่นเซิร์ฟเราว่า
เสียทุกคนพูด
เสียวเดียวเคียว
ทุกคนพูดทุกคนพูดคำว่าเสียวเดียวเคียว3
เกมเกมเกม
เสียว
2 1
เสียวเดียวเคียว
บอกให้ทุกคนพูดไง
เกม
เจียวเดียวเคียว
เกม
เออนะครับสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับเสียวเดียวเคียว
อะไร